นมัตถุรัตนัตยัสสะขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพแด่พระอาจารย์ใหญ่และก็พระมหาเถระที่อยู่ในอาวาสนี้ทุกรูปนะครับ ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายนะที่ได้มาทำบุญในวันนี้ วันนี้อาตมาก็มาแทนนะโยม มาแทนอาจารย์โย่งนะ ก็ มีโอกาสได้มากล่าวธรรมะ ตรงกับวันอาทิตย์แล้วก็วันนี้ก็ เป็นวัน ไม่รู้ว่าเรียกได้ว่าสำคัญหรือเปล่านะโยมนะ แต่โยมก็คงจะทราบดีนะว่าเป็นวันอะไร แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนานะ แต่ว่า ญาติโยมทั้งหลายก็คงจะ เอาชีวิตเข้าไปเกี่ยวข้องกับวันนี้อยู่เหมือนกันนะ เราก็อาจจะให้ความสำคัญ นะระลึกถึงก็เรียกว่าวันแห่งความรักใช่ไหม วันนี้อาตมาก็จะมาพูดนะ เพราะว่าในหลักของศาสนาพุทธแล้วเนี่ยจริงๆท่านไม่ได้ยกย่องนะ เรื่องของ ตัณหาในรูปแบบของ ความรักในรูปแบบของตัณหานะ จริงๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ได้กล่าวถึงโทษของตัณหาไว้ด้วยซ้ำไปนะ วันนี้อาตมาก็จะมากล่าวเรื่องของโทษของตัณหาให้โยมฟังนะ วันนี้เนี่ยเป็นวันแห่งความรักใช่ไหมโยม ความรักเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะ อาตมาจะพูดในเรื่องของความรักที่เป็นไปกับตัณหาก่อน ความรักที่เป็นไปกับตัณหาก็จะเป็นความรักของเรื่องของหนุ่มสาว หรือว่าความรักอาศัยเรือนนะความรักของบุคคลในครอบครัวความรักของระหว่างญาตินะ ระหว่างลูกพ่อแม่นะ ก็เรียกว่าความรักอาศัยเรือนนะ ความรักในลักษณะแบบนี้เนี่ยโยมมันเป็นไปด้วยอำนาจของตัณหา เช่นความรักที่เป็น ความรักระหว่างหนุ่มสาวเนี่ยเราปรารถนา ปรารถนาความรักเนี่ยมันมันปรารถนาอยากจะให้ เราได้ด้วยอยู่ ปรารถนาไม่ใช่ว่าเราปรารถนาความรักนะ ไม่ใช่เราปรารถนาความรักให้กับเขานะเราปรารถนาความรักให้กับตัวเองนี่แหละ ปรารถนาให้คนอื่นเขารักเราด้วยนะ เราก็เลยต้องทำ ทำสิ่งที่เรียกว่าเอาใจเขานะ ทำยังไงก็ได้ให้เขา ให้เขารู้สึก ในการกระทำของเราแล้วเขาเนี่ยรักเราอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าความรักระหว่างหนุ่มสาวใช่ไหม มันเป็นไปด้วยอำนาจของตัณหาเพราะเราเพราะว่าความรักแบบนี้เนี่ยมันเป็นความรักที่มีความคาดหวังอยู่ เราคาดหวัง ที่เราทำทุกอย่างเนี่ยเราคาดหวังว่าจะให้เขาเนี่ยมารักเรานะ โยมเข้าใจใช่ไหม ลองสังเกตใจตัวเองก็ได้เวลาเรารักใครเนี่ย เราคิดอย่างนี้หรือเปล่าโยม หมายถึงความรักระหว่างหนุ่มสาวนะ อาตมากำลังพูดถึงความรักระหว่างหนุ่มสาวอยู่ ก็จะพยายามพูดให้เห็นความแตกต่างระหว่างความรักกับความเมตตาอยู่ ก็พูดถึงเรื่องของความรักระหว่างหนุ่มสาวก่อน ว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะ หรือไม่ความรักระหว่างคนในครอบครัวระหว่างลูกที่เรารักลูกเนี่ย เราก็ปรารถนา ให้เขามีความสุขแล้วเรายินดีในความสุขของเขาที่เขาได้รับ แต่ว่าเราความปรารถนาแบบนี้เนี่ยโยมเวลามัน ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เราปรารถนาเนี่ยเราจะรู้สึกเสียใจ เราจะรู้สึกผิดหวังนะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้โทสะมันเกิดขึ้นในภายหลังได้ เพราะว่าเราปรารถนาให้ลูกของเราเป็นอย่างนั้นนะแต่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเสียใจนะ เหมือนกันโยมความรักระหว่างหนุ่มสาวเมื่อเราปรารถนาเราทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเนี่ยรักเรา เมื่อมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเสียใจ หรือว่ากับบุคคลอื่นทั่วๆไปก็เหมือนกันนะที่มันเป็นความรักแบบนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่าความรัก ที่เป็นลักษณะของตัณหาเนี่ย ผลของมันเนี่ยเมื่อมันไม่ได้เป็นไปตามความปรารถนาที่เราต้องการนะ เพราะว่าความรักแบบนี้มันเป็นเรื่องของตัณหาตัณหานี่มันปรารถนาสิ่งที่เขาปรารถนา ปรารถนาสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย เมื่อปรารถนาแล้วไม่ได้อย่างที่ต้องการเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยให้กับเกิดโทสะขึ้นมาในภายหลังอยู่ เช่นเรารักคนหนุ่มรักความรักระหว่างหนุ่มสาวใช่ไหมเวลาเรารักเขาแล้วเขาไม่รักเราเราก็จะไม่ชอบใจ สมัยนี้เนี่ยมีข่าวเกิดขึ้นเกือบทุกวันใช่ไหมที่ว่าคบกันแล้วพอมีใครนอกใจก็จะต้องทำร้าย มีการไปทำร้ายร่างกายบ้างมีการไปฆ่าบ้างนะ นี่แหละเขาเรียกว่าความรักแบบตัณหามันจะมีโทสะเกิดขึ้นแล้วก็มันจะเป็นโทษด้วย แล้วก็ความรักแบบนี้เนี่ยมันเป็นความรักที่ เขาเรียกว่ามีวันหมดอยู่ มีวันจบนะสักวันหนึ่งมันจะต้องจบ อย่างที่สุดก็คือวันที่เราต้องจากกันก็ต้องจบอยู่แล้วนะ วันที่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องข้างใดคนใดคนหนึ่งต้องเสียชีวิตไปก่อนเนี่ย ความรักแบบนี้เราปรารถนาจะให้เขาอยู่กับเราแต่ว่าเมื่อมันไม่ได้อยู่กับเราเราก็จะเสียใจเราก็จะผิดหวังนะ อันนี้พูดให้เห็น ความรักตัณหาว่ามันมีโทษอย่างไรนะ ที่เราปรารถนากันอยู่ทุกวันเนี่ยโยมมันเป็นไปมันมันเป็นสิ่งที่มีโทษนะแต่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจถึงโทษมันสักเท่าไหร่นะ เรายินดีว่าขอให้มันมีนะ ขอให้เราได้รับ สิ่งที่เราปรารถนานะ มันทำเพื่อตัวเองต่างหากไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่นนะ ความรักแบบนี้เนี่ยเราทำเพื่อให้เราได้รับ ต่อไปก็จะพูดถึง ความรักอีกรูปแบบหนึ่งนะ ที่เรียกว่าเมตตา ความรักที่เรียกว่าเมตตาเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสรรเสริญความรักแบบนี้อยู่ความเมตตานะ ก็คือความปรารถนาให้คนอื่นเขามีความสุขอยู่ ความรักแบบเมตตาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะ ปรารถนาให้เขามีความสุขอยู่ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างหนุ่มสาวก็เป็นได้นะโยมก็ทำได้ระหว่างคนในครอบครัวก็ทำได้ระหว่างคนที่เราเคารพก็ได้นะ หรือแม้แต่บุคคลผู้ที่มีเวรกันก็ทำได้อยู่ ความรักที่เรียกว่าเมตตาเนี่ยเราปรารถนาให้เขาเนี่ยได้รับความสุขอยู่ เรา มีความตั้งใจไว้ในใจว่า ปรารถนาให้คนคนนั้นเนี่ยเขาได้รับความสุขอยู่ ปรารถนาจะช่วยนะราวกับว่าเราจะพยายามช่วยเขา เราพยายามที่จะ อุปการะเขาหรือว่าเอื้อมมือไปช่วยเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้รับความสุข มันเป็นเรื่องของการภาวนานะเป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ง่ายเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นกับบุคคลที่เราเคารพ เป็นเบื้องแรกนะ เริ่มแรกเนี่ยถ้าเราจะฝึกเมตตาเนี่ย เราจะต้องฝึกกับบุคคลที่เราเคารพอยู่ อย่าไปฝึกเจริญเมตตากับบุคคลระหว่างหนุ่มสาวก่อนนะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนความรู้สึกจากเมตตาไปเป็นตัณหาได้อยู่ ท่านก็เลยแนะนำว่าให้เราเนี่ยถ้าเราอยากจะเจริญเมตตาเราก็ต้องเจริญแก่บุคคลที่เราเคารพ เช่นครูบาอาจารย์หรือว่าพ่อแม่นะ ญาติผู้ใหญ่ของเรานี่แหละนะเราก็ฝึก ปรารถนาให้กับคนที่เราเคารพก่อน คนเพื่อนร่วมงานรุ่นพี่หรือว่าใครก็ตามที่เราเคารพนะเราก็ปรารถนา เมื่อปรารถนาแค่แก่บุคคลเช่นนั้นได้แล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนบุคคล ไป เป็นบุคคลอื่นนะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนใกล้ชิด แล้วก็ คนที่ เขาเรียกว่าหนุ่มสาวได้นะเปลี่ยน มันจะเขาเรียกว่า มันจะมีลำดับการเจริญเมตตานะโยม สุดท้ายเนี่ยก็จะเจริญให้แก่ผู้ที่มีเวรกันอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วการเจริญเมตตาเนี่ยเราจะต้องเจริญให้กับตัวเองก่อนนะ เราจะต้องตั้งความปรารถนาว่าเราเนี่ยปรารถนาความสุขแบบไหน เราก็ ตั้งความปรารถนาความสุขแบบนั้นแก่คนอื่นด้วยอยู่ เราจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยปรารถนาความสุขแบบไหน เราเมตตาตัวเองแบบไหนอยู่ เรารักตัวเองเราปรารถนาตัวเองให้ตัวเองเป็นแบบไหนปรารถนาความสุขแบบไหนไม่อยากให้ใครมาทำร้ายไม่อยากให้ใครมาเบียดเบียน ปรารถนาให้เราเนี่ยได้รับความสุข เมื่อเรา ปรารถนาให้กับตัวเองแล้วเนี่ย ความรู้สึกที่มันปรารถนาที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย เราก็ ไปปรารถนาความรู้สึกแบบนี้แก่บุคคลอื่นด้วย เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าเราจะต้อง ปรารถนาให้กับบุคคลผู้ที่เราเคารพนะเราเคารพ ญาติผู้ใหญ่หรือว่าครูบาอาจารย์นะ หรือว่าคนในครอบครัวที่เราเคารพพ่อแม่นะ หรือว่าพี่ทั้งหลายพี่หญิงพี่ชายพี่พี่ชายพี่สาว แล้วก็เพื่อนร่วมงานนะเพื่อนสนิทหรือว่าต่อไปก็ขยายออกไปจน ไปถึงคนที่เราไม่สนิท หรือว่าคนที่ห่างออกไปเคยเจอกันไม่มากแต่ว่าก็รู้จักกันไม่สนิทกัน ให้ความรู้สึกปรารถนานั้นนะมันเสมอกันกับทุกคนอยู่ ให้ความรู้สึกกว่าปรารถนาให้เขามีความสุขเนี่ยมันเสมอกัน เราปรารถนาต่อเราแบบไหนเราก็ปรารถนาต่อญาติผู้ใหญ่แบบนั้นนะ หรือแม้แก่ บุคคลอื่นนะ ที่เราไม่ค่อยสนิทมากเราก็ปรารถนาให้เขามีความสุข ให้เหมือนกับเราปรารถนาให้แก่ญาติผู้ใหญ่ของเรานะ จนไปถึงบุคคลผู้ที่มีเวรกับเราอยู่ คนที่เป็นศัตรูกับเราเนี่ย เราจะต้องปรารถนาให้เขาเนี่ยได้รับความสุข เหมือนที่เราปรารถนาให้ญาติผู้ใหญ่ของเราได้รับความสุขนั่นแหละโยม ให้มันเสมอกันโยมนะ ถ้ายังไม่เสมอกันเนี่ยแสดงว่าการเจริญเมตตาของเรามันยังไม่กว้างอยู่ยังไม่ยังไม่แผ่นะ ยังไม่แผ่ออกไปอยู่ เราจะต้องฝึกนะฝึก ฝึกบ่อยๆฝึกแผ่เมตตาให้กับตัวเองให้กับญาติผู้ใหญ่ให้กับ คนรอบข้างนะ ให้กับคนที่เรารู้จัก คนในหมู่บ้านคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานคนที่เราไปนะ ต่อไปเนี่ยมันจะขยายกว้างออกไปจนไม่มีขอบเขตแม้แต่ใครๆเราก็ปรารถนาให้เขาได้รับความสุขแบบนั้นเหมือนกันอยู่ เวลาเราไปที่ไหนเนี่ยเดินทางไปเราก็ปรารถนาว่าให้คนข้างหน้าเรานี่แหละ เขาได้รับความสุขเหมือนที่เราปรารถนา คนที่อยู่ข้างหลังคนที่อยู่ข้างๆนะ เราก็ปรารถนาให้หมดเลยอยู่ทั้งที่คนที่เราไม่รู้จักทั้งคนที่เรารู้จัก จนไปถึงสุดท้ายก็คือคนที่เราไม่ชอบนะโยม คนที่เราไม่ชอบเราก็ต้องปรารถนาให้เขาได้รับความสุขเหมือนกันเดี๋ยว ถ้าเราสามารถปรารถนาให้คนที่เราไม่ชอบ เขามีความสุขได้เนี่ยแสดงว่าการแผ่เมตตาของเรามันพัฒนาอยู่ มันเจริญขึ้นแล้วนะ แต่ว่าเราจะต้องทำบ่อยๆนะ เมื่อการความรักที่เรียกว่าเมตตาแบบนี้อยู่เมื่อเราแผ่ไปให้กับบุคคลที่เราเคารพ คนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานแล้วเนี่ยเมื่อเราปรารถนาให้เขามีความสุข แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลนั้นไม่ได้รับความสุขเนี่ย เราไม่ได้เกิดความเสียใจอยู่ ไม่เหมือนกับความรักที่เป็นตัณหาที่ว่าเราปรารถนาให้เขามีความสุขแล้วเขาไม่มีความสุข หรือว่าเราไม่มีความสุขเนี่ยมันจะเป็นโทสะใช่ไหม แต่ว่าความปรารถนาที่เรียกว่าเมตตาเนี่ยโยม เวลาเราปรารถนาให้เขามีความสุขแต่ว่าเขา กำลังประสบความทุกข์อยู่โยม เราก็จะต้องเปลี่ยนอารมณ์นะ เปลี่ยนจากเมตตาปรารถนาให้เขามีความสุขเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นความกรุณาแทนโยม มันไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นโทสะนะมันแตกต่างกันนะ กับตัณหาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นโทสะ แต่ถ้าเมตตาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นกรุณาอยู่ เราจะเกิดความกรุณาแทนก็คือสงสารอยู่ เราสงสารบุคคลที่เราเนี่ยตอนแรกเราปรารถนาให้เขามีความสุข แต่เมื่อเขาประสบกับความทุกข์เนี่ยเราก็ เราก็คือช่วยเขาไม่ได้อยู่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันช่วยไม่ได้อยู่ เราจะต้องเปลี่ยนความรู้สึกจากความปรารถนาให้เขามีความสุขเนี่ย ไปเป็นความกรุณาอยู่แผ่ความกรุณา ความกรุณาเนี่ยก็คือเราปรารถนาให้เขาเนี่ย พ้นจากความทุกข์นะโยม เราปรารถนาราวกับว่าเราอยากจะช่วยเขา อยากจะช่วยโยมปรารถนาเพื่อจะช่วย ปรารถนาเพื่อจะช่วยนะ แต่ว่าเมื่อมันช่วยไม่ได้แล้วก็ตั้งความปรารถนาอย่างนั้นแหละ ความกรุณาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้อง กับบุคคลที่กำลังประสบกับความทุกข์อยู่อยู่ เมื่อคนตอนแรกเนี่ยเราปรารถนาให้เขามีความสุขแต่เมื่อเขาประสบกับความประสบกับความทุกข์เราจะต้องเปลี่ยนความปรารถนาจากเมตตาไปเป็นกรุณาอยู่ ก็คือเปลี่ยนให้เขาเนี่ย เปลี่ยนให้ใจของเราเนี่ยมีความปรารถนาที่จะให้เขาเนี่ยพ้นจากความทุกข์ที่เขากำลังประสบอยู่อยู่ ไม่ว่าใครก็ตามนะเหมือนกัน ไม่ว่าแก่ตัวเองก็ตามนะ หรือว่าแก่บุคคลที่เราเคารพบุคคลอื่นบุคคลในครอบครัวนะ บุคคลใกล้ชิดเช่นลูกๆหลานๆญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเวลาเขาประสบกับความทุกข์ เราจะต้องทำความปรารถนาว่าปรารถนาที่จะช่วยอยู่ ราวกับว่าจะช่วยจริงๆนะเวลาเราช่วยคนอื่นเนี่ยเราก็ช่วยด้วยความกรุณานะสงสาร เราก็ช่วย ช่วยด้วยสิ่งของบ้างช่วยด้วยการขวนขวายทางกายบ้างช่วยด้วยการปลอบทางวาจาบ้าง แต่ว่าเมื่อช่วยทางเหล่านี้ไม่ได้เนี่ยทางกายทางวาจาไม่ได้เราก็ต้อง ช่วยตัวเองนะ ก็คือความปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์นั่นแหละโยม จิตมันเป็นกุศลโยมเวลาเรามีความปรารถนาแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดเราปรารเราเป็นโทสะเนี่ยนะมันจะเป็นอกุศลโยม อันนี้ก็คือความต่างกันระหว่างตัณหา ความรักแบบตัณหากับความรักแบบเมตตานะ แล้วก็ มันมีเรื่องของพรหมวิหารนะอาตมากำลังพูดถึงเรื่องของพรหมวิหารที่ว่าเมตตากรุณา แล้วก็มุทิตาอยู่ เมื่อบุคคลที่เราปรารถนา ให้เขามีความสุขได้รับความสุขใจของเราก็จะเบิกบานอยู่ แต่ว่าบุคคลที่เราปรารถนาให้เขามีความสุขแล้วเขาเขาประสบกับความทุกข์เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน ความตั้งใจของตัวเองที่จะให้เขามีความสุขเปลี่ยนเป็น ปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์อยู่ แต่เมื่อบุคคลที่เราปรารถนาเหล่านั้นเนี่ยต่อมาเนี่ยเขาประสบกับสิ่งที่น่ายินดีอยู่ เขาได้รับอะไรที่มันน่ายินดี เราก็จะต้องปรารถนาเหมือนกันอยู่ เราปรารถนาให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่ามุทิตายินดีนะ ยินดีให้เขาเนี่ยประสบกับอารมณ์นั้นนะ เวลาเห็นใครเขาประสบสิ่งที่ว่ามันดี เขาประสบความสำเร็จ เขา มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแก่ชีวิตของบุคคลเหล่านั้นเนี่ย เราก็พลอยยินดีนะโยมเรายินดี ยินดีกับเขานะ ยินดีจริงๆโยมไม่ใช่ว่าแสร้งยินดีนะ เหมือนกับว่าเวลาลูกของเราเนี่ยกับคนใกล้ชิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นง่ายอยู่แต่ว่าบุคคลที่ว่า เราไม่ค่อยได้เจอคนที่ห่างๆออกไปเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกได้ยาก เช่นบุคคลที่เราไม่รู้จักเนี่ยเขาเกิดความเขาได้รับความสุขได้รับความยินดีเนี่ยใจของเราที่จะให้เกิดความรู้สึกยินดีไปกับเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากนะ แต่ถ้าบุคคลในครอบครัวคนที่เรารักเนี่ย เช่นลูกของเราใช่ไหมเรียนจบ หรือว่าได้รับความสุขอะไรก็ตามประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเราจะรู้สึกยินดีได้ง่าย แต่ว่าความยินดีแบบนี้เนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับตัณหาเหมือนกันอยู่ อาตมาจะพูดถึงที่ลักษณะที่ใกล้เคียงกับตัณหาก่อน เวลาเราเห็น ลูกของเราอาตมายกตัวอย่างลูกก็แล้วกันนะ เห็นลูกของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ เราปรารถนาให้เขาได้รับความสำเร็จนั้นไปตลอด แต่ว่าในใจของเราเรากำลังดีใจอยู่เรากำลังชอบใจ เรากำลังดีใจที่เห็นลูกของเราเนี่ยได้รับสิ่งนั้นเห็นลูกของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ ความดีใจเนี่ยมันเป็นตัณหาอยู่ เพราะว่าเราดีใจเพราะว่าเราคิดว่าบุคคลคนนี้เนี่ยเป็นลูกของเราเรายึดว่าคนนี้เป็นลูกของเราเขาได้รับความสุขเราก็ดีใจนะ แต่ถ้าเป็นมุทิตาอยู่ ลูกของเราได้รับความสุขเนี่ย เราปรารถนาให้เขาได้รับความสุขนั้น หรือว่าให้ได้รับความสุขที่มากขึ้นกว่านั้นเนี่ย มันจะต่างกันนะ โยมต้องสังเกตให้ดีว่ามันต่างกัน เราดีใจกับเราปรารถนาเนี่ยมันต่างกันอยู่ ถ้าดีใจเนี่ยมันจะเป็นอกุศลนะ แต่ถ้าเกิดว่าปรารถนา ให้บุคคลคนนั้นเนี่ยได้รับความสุขเช่นนั้น ความสุขที่เขากำลังได้รับแล้วเนี่ยปรารถนาให้เขาได้รับอีกหรือว่าให้เขาได้รับไปเรื่อยๆนะ ไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นมุทิตาอยู่พลอยเราเขาเรียกว่าภาษาของเราที่เราได้ยินบ่อยก็คือ พลอยยินดีนะพลอยยินดีกับความสำเร็จของบุคคลอื่น มันเกิดขึ้นได้ยากเหมือนกันนะโยม บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดกับคนที่เราไม่ชอบเราจะรู้สึกอิจฉาเขาด้วยซ้ำไปใช่ไหม เรารู้สึกไม่ดีด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่ว่ารู้สึกมุทิตานะ ความรู้สึกมุทิตาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกับบุคคลที่เราใกล้ชิด แต่ว่าเวลาเราจะเจริญมุทิตาเนี่ยเราก็ต้องฝึกเหมือนกันโยม เราจะต้องฝึกตั้งแต่ญาติผู้ใหญ่ไปนะแล้วก็บุคคลในครอบครัว แล้วก็เปลี่ยนบุคคลไปเรื่อยๆไปบุคคลที่เราไม่ค่อยสนิท ที่เราพอรู้จักบ้างนิดๆหน่อยๆเห็นเขาได้รับความสุข เราก็ต้องทำใจของเราให้ยินดีกับความสุขที่เขาได้รับ กับสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จเราจะต้องทำใจให้ เกิดความยินดีด้วย จนไปถึงบุคคลที่มีเวรกับเราอยู่ แม้บุคคลที่มีเวรกับเราเนี่ยคนที่เราไม่ชอบคนที่เป็นศัตรูกับเราเนี่ย ถ้าเราได้ข่าวว่าเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องยินดีกับเขาด้วยโยม โยมว่ามันทำง่ายไหม น่าจะไม่ง่ายเท่าไหร่นะแต่ว่าฝึกได้อยู่นะเรื่องแบบนี้มันต้องฝึกอยู่ อยู่ดีๆเราจะมานั่งคิดเอาเองเนี่ยไม่ได้อยู่มันต้องฝึก มันต้องมีลำดับขั้นตอนของการฝึกอยู่ นี่ก็คือเรื่องของการเจริญพรหมวิหารนะโยมเมตตา โยมต้องจำว่าการเจริญเมตตาเราจะต้องเจริญแบบไหน แล้วก็ การุณา เราจะต้องเจริญแบบไหนโยม เมตตากรุณาแล้วก็มุทิตาโยม มุทิตาเนี่ยเราจะ รู้สึกยินดี กับบุคคลที่เขากำลังประสบความสำเร็จกับบุคคลผู้ที่กำลังประสบกับความสุขนะ แต่เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดที่เราได้แผ่ เมตตากรุณามุทิตาไปแล้วเนี่ย เขาไม่ได้เป็นปรารถนา มันไม่ได้เป็น เมื่ออารมณ์เหล่านั้นมันไม่มีอยู่ไม่มีใครเลยที่กำลังได้รับความสุขไม่มีใครเลยที่ว่าได้รับความความทุกข์หรือว่าความทุกข์นั้นเราช่วยเหลือเขาไม่ได้ หรือว่ามุทิตาเนี่ยเรายินดีนะ แต่ว่าเมื่อไม่มีขณะนั้นมันไม่มีใครที่จะที่กำลังได้รับความสุขอยู่เนี่ย หรือว่าความสุขที่เขาได้รับอยู่มันหายไปอยู่ เราก็ต้องเปลี่ยนอีกอยู่นะ เปลี่ยนเป็นความ เป็นกลางเขาเรียกว่าอุเบกขาอยู่ เมื่อเราปรารถนาแล้วเนี่ยความปรารถนานั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าพูดถึง คนที่กำลังประสบความทุกข์อยู่เนี่ยมันจะเข้าใจง่าย เมื่อบุคคลคนใดเนี่ยที่เราเคยแผ่ความกรุณาให้เขาเนี่ย หรือว่าเขากำลังได้รับความทุกข์อยู่แล้วเราปรารถนาให้เขา พ้นจากความทุกข์นั้น แต่ว่าความทุกข์นั้นเนี่ยมันไม่สามารถ ปรารถนาให้พ้นได้จริงๆโยมมันเป็นการฝึกจิตของเราเฉยๆเป็นการฝึกจิตของเราโยมเมื่อเราไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้นะ เขากำลังประสบกับความทุกข์อย่างรุนแรงอยู่แล้วเราไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้ เราจะต้องวางใจให้มันเป็นกลาง วางเฉยกับสิ่งนั้นให้ได้อยู่ ต้องพิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลายที่กำลังได้รับความทุกข์อยู่นั้นเนี่ย มันเป็นธรรมดาอยู่ เราต้องพิจารณานะเราถึงจะวางเฉยได้ใจของเรามันถึงจะเป็นอุเบกขาได้นะ พรหมวิหารเนี่ยมันมีสี่อย่างโยมนะเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขา ส่วนมากอุเบกขาเนี่ยเราจะไม่ค่อยเข้าใจกันนะ บางคนเนี่ยอุเบกขาโดยที่ว่าไม่ได้พิจารณาอะไรเลยอุเบกขาแบบไม่สนใจฉันไม่สนใจนะ ถือว่าฉันวางเฉยแล้วนะ จริงๆไม่ใช่เป็นการเจริญอุเบกขาแบบนั้นอยู่ การเจริญอุเบกขาเราต้องพิจารณาก่อนเราต้องรู้ความจริงก่อนว่ามันเป็นยังไง เมื่อรู้ความจริงแล้วเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้แล้วอยู่ เหมือนบุคคลที่ใกล้จะตายกำลังประสบความทุกข์อย่างรุนแรงเนี่ย เราก็สามารถเจริญกรุ กรุณาได้นะสงสารเขาจริงๆแต่ว่า เมื่อความทุกข์ที่เขาได้รับอยู่นั้นนะ เราไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้ เราก็จะต้องวางเฉย วางเฉยด้วยการพิจารณาว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนนะ สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นไปตามกรรม กรรมกำลังให้ผลแก่สัตว์ทั้งหลาย แม้เราเองต่อไปก็ต้องเป็นเช่นนั้นนะเราจะต้องวางเฉยให้ได้การที่เราวางเฉยแบบนี้เนี่ยจิตของเราก็เป็นกุศลเช่นเดียวกันอยู่ อาตมากำลังพูดถึงเรื่องของเจริญพรหมวิหารที่เรียกว่าเมตตากรุณามุทิตาและก็อุเบกขา มันเป็นการฝึกจิตของเราให้เป็นกุศลอยู่ เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะการทำกุศลบางครั้งเนี่ยถ้าเรามีความเข้าใจ เราไม่ต้องเสียเงินเลยก็ได้อยู่ ไม่จำเป็นว่าการทำกุศลเราจะต้องให้ทานอย่างเดียวอยู่ การสมาทานศีลของเราก็เป็นกุศลได้การภาวนา การเจริญพรหมวิหารของเราก็เป็นพรหมวิหารได้นะ ที่สำคัญเนี่ยบุคคลผู้เป็นบิดามารดาเนี่ยจะต้องมีพรหมวิหาร สำหรับลูกนะโยม บิดามารดาเนี่ยจะต้องมีพรหมวิหารสำหรับลูกต่อลูกนะ ในตอนที่ลูกกำลังประสบกับความสุข เห็นเขามีความสุขวิ่งเล่นได้หัวเราะได้แล้วเราก็ มีความเมตตานะปรารถนาให้เขามีความสุข แต่ว่าเวลาที่ลูกของเราเนี่ยประสบกับความทุกข์แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้เนี่ย เราก็ต้องเจริญ กรุณานะเกิดความสงสารเหมือนกันนะสงสารเขา แล้วก็เมื่อเขาประสบความสำเร็จในชีวิตเรียนจบ หรือว่าประสบความสำเร็จในด้านอื่นเราก็ต้อง มุทิตายินดีกับสิ่งที่เขาได้รับนะ ปรารถนาให้เขาเนี่ยประสบกับความสุขเช่นนั้นนะ แต่เมื่อถึงวัยที่เขามีครอบครัวแล้วอยู่ ออกบ้านออกเรือนแล้วนะแยกครัวไปแล้วเนี่ย พ่อแม่ก็จะต้องวางอุเบกขานะ เราจะไปคอย เขาเรียกว่าบังคับลูกทุกอย่างไม่ได้ เมื่อถึงวัยช่วงหนึ่งเนี่ยพ่อแม่จะต้องวางอุเบกขาต่อลูกของตัวเองนะ ตอนที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย เราก็จะต้องวางเฉยให้เขาเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยตัวของเขาเองนะนี่แหละเขาเรียกว่าอุเบกขาที่เขาเรียกว่าพ่อแม่เป็นพรหมของลูกก็คือแบบนี้แหละโยม ก็คือเนี่ยพ่อแม่จะต้องมีพรหมวิหารทั้งสี่อย่างต่อลูกนะ ส่วนมากเนี่ยข้อสี่น่าจะทำได้ยากนะพ่อแม่ไม่รู้จะวางเฉยกับลูกตัวเองได้หรือเปล่านะ แต่ว่าก็ต้องทำโยมนะไม่อย่างนั้นเราจะเป็นพรหมของลูกไม่ได้นะ ที่เขาว่าเป็นพรหมนี่หมายถึงว่ามีพรหมวิหารสี่ ราวกับเป็นพรหมเพราะว่าพรหมเนี่ยจะต้องเจริญพรหมวิหาร พรหมวิหารนี่หมายถึงว่าเครื่องอยู่ของพรหมนะ พรหมเนี่ยเป็นอยู่ด้วยธรรมสี่อย่างนี้เลยโยม ถึงเรียกว่าพรหมนะ แต่ว่าเมื่อเอาธรรมสี่อย่างนี้มาอยู่ในตัวของพ่อแม่เนี่ย เขาก็เลยเรียกพ่อแม่ว่าเป็นพรหมของลูกใช่ไหม เพราะว่าแม่เนี่ยจะต้องมีธรรมสี่อย่างนี้ต่อลูกของตัวเองนะ วันนี้อาตมาก็พูดถึงเรื่องของพรหมวิหาร ให้โยมมีความเข้าใจเผื่อว่าเราจะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะ เป็นธรรมที่ควรที่จะมีนะ ควรที่จะให้มันมีในจิตของเราในในอัธยาศัยของเรานะในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละนะ ก็หวังว่าสิ่งที่อาตมาได้กล่าวไปจะเป็นประโยชน์แก่ญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาทำบุญในวันนี้นะ ก็สุดท้ายก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายที่ได้ขวนขวายในกุศลทั้งหลาย ขอญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้ที่ประสบกับความสุขความเจริญนะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญก็คือขอญาติโยมทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้ที่มีสติปัญญานะสามารถฟังธรรมเข้าใจแตกฉานและก็นำไปประพฤติปฏิบัติจนกว่าเราท่านทั้งหลายจะบรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเจริญพร
สาธุ สาธุ สาธุ